อันนี้ไม่ใช่ CMC นะมันคือ CMC เพราะมันใหญ่มาก เหมือนอยู่จีนอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นจีนมากๆนะรู้สึกแบบอยากจะใส่กี่เพ้าเดินทำรายการเหมือนกันเลยนะครับท่านพ่อ อย่าจับข้าคลุมถุงชนอีกเลย ข้าอยากรักกับคนที่ข้ารัก โอ้ my god ดีมาก สุดๆนี่ภาพสุดๆ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับอยู่กับผมต้นธนสิทธิ์นะครับแล้วก็วันนี้จะพากันไปเที่ยวอีกแล้วบอกเลยว่าตรงนี้เห็นแบบมีดอกหญ้าอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่เกาหลีแต่อย่างใดนะคือยังอยู่ในประเทศไทยกันอยู่นะครับวันนี้ก็บอกเลยว่าพามาจังหวัดที่อยู่ไกลจากกรุงเทพมานิดนึงขับรถออกมาประมาณ100 กิโลเมตรนะครับเป็นจังหวัดที่โด่งดังแล้วก็มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมการผสมผสานระหว่างความเป็นวัฒนธรรมชาวไทยวัฒนธรรมชาวจีนด้วยนะครับแล้วก็โด่งดังในเรื่องของความเป็นลูกหลานมังกรด้วยจังหวัดนี้จะเป็นจังหวัดอะไรไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากจังหวัดสุพรรณบุรี ใครอยากจะมา one day trip สั้นๆ ง่ายๆนะครับจัดมาให้แล้วว่า 1 วันจะทำอะไรกันบ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่แรกเลยนะครับวัดเขาทำเทียมนะครับที่นี่มีพระพุทธรูปหินแกะสลักขนาดใหญ่มากคือมองเห็นจากระยะไกลแน่นอนนะครับแล้วก็สถานที่ที่ 2 ที่จะพาไปนะครับก็คืออุทยานมังกรสวรรค์นะครับที่นี่ก็จะมีไฮไลท์ก็คือมีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีด้วยนะครับแล้วก็มีหมู่บ้านลี่เจียงนะครับสถานที่ที่ 3 ที่จะพาไปกันนะครับที่นี่ร้านกุ้งเป็นเจเนยนะครับบอกเลยว่าเมนูกุ้งเขาดังมากๆเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมบอกเลยว่า 3 สถานที่ที่หามาให้วันนี้นะรับรองว่าเด็ดแน่นอนนะครับเที่ยวเพลินใจใกล้ๆแค่สุพรรณบุรีนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ นี่เลยนะครับมาถึงกันแล้วนะครับสำหรับสถานที่แรกของเราในวันนี้นะครับวัดเขาทำเทียมนะครับอย่างที่ต้นบอกกันไว้นะครับว่าไฮไลท์ของเขาเลยนะก็คือพระพุทธรูปหินแกะสลักขนาดใหญ่ที่สุดในโลกข้างหลังนี้เลยนะครับบอกเลยว่าสูงถึง 35 เมตรเลยนะครับอลังการงานสร้างมากๆตอนนี้เขากำลังมีการบูรณะภูมิทัศน์ด้วยนะครับให้กำลังจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมีการกำลังสร้างสกายวอล์กอยู่ตรงนู้นด้วยเขาบอกว่าอีกประมาณ 3-4 ปีน่าจะเสร็จกันนะถ้าเกิดเสร็จเนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีแน่นอนเลยนะครับแล้วก็นอกจากพุทธรูปหินแกะสลักขนาดใหญ่อันนี้แล้วนะครับที่นี่ก็ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือเป็นอุโมงค์ด้วยนะครับเขาบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะครับข้างในนั้นนะครับเราสามารถเข้าไปไหว้พระพุทธรูปองค์เล็กได้ด้วยนะครับเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่ เหมาะมากๆในการเช็คอินถ่ายรูปลง Instagram นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูกันทั้งพระพุทธรูปแล้วก็ทั้งอุโมงค์เลยครับ โหยบรรยากาศดีนะเรารู้สึกว่าเอาจริงเหมือนอยู่จีนอะไรอย่างเงี้ยจีนๆนิดนึงแล้วเราก็รู้สึกทึ่งกับ การสร้างพุทธรูปหินแล้วก็อยู่แนวเดียวกับเขาอ่ะคือเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากแล้วก็รู้สึกว่าแบบปังอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ CMC นะมันคือ CMC เพราะมันใหญ่มาก หลับตาอธิษฐานแล้วจึงหยิบคำทำนายเขาไม่ได้ให้เขย่านะเขาให้หยิบนะครับ เขาบอกว่า เลขที่9นั้นดีแน่ก้าวดีก้าวไกลก้าวหน้าความรักต้องเย็นใจเจ็บไข้ต้องบนบานจึงจักดี นะครับอันนี้ก็คือเป็น CMC ยักษ์ของเรา และนี่นะครับเราก็อยู่ข้างหน้าพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมินะครับหรือว่าหลวงพ่ออู่ทองนั่นเองนะครับอย่างที่บอกกันไปว่าเป็นพระพุทธรูปหินแกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับสูงถึง35เมตรแล้วก็มีความกว้างถึง25เมตรด้วยนะขนาดมองจากไกลๆอย่างที่เราถ่ายกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ว่าใหญ่แล้วนะคราวนี้เราเดินมาอยู่ใกล้ๆตรงหน้าฐานนะครับบอกเลยว่าใหญ่เข้าไปอีกนะครับก็คือสร้างมาจากหน้าผานะครับอย่างที่เราเดินเข้ามาใกล้ๆเห็นเลยว่าอุ้ยมาจากผาเลยจริงๆนะก็ที่ตรงนี้นะครับเขากำลังสร้างเป็นแลนด์มาร์คเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะตอนนี้คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะถือว่าต้นมาเปิดประเดิมนะให้ทุกคนได้รู้จักกันนะเผื่อแบบสนใจอยากจะมาเที่ยวจะได้มากันนะครับตอนนี้คนยังไม่เยอะอยากให้รีบมากันเยอะๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราก็ทำการไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีการไป ซื้อดอกไม้ธูปเทียนมานะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดไหว้มีบทสวดต่างๆให้เราได้สวดกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาไหว้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ทำต่อไปขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือการปิดทองนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะมีจุดที่ปิดทองกัน2จุดนะครับจุดแรกนะครับก็คือจุดนี้เลยนะครับก็เป็นรูปจำลองนะของหลวงพ่ออู่ทองนะก็เขาก็จะแปะตรงนี้ก่อนจุดแรกนะ ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งจุดนะครับที่เขาแปะกันนะครับตรงนี้เราก็จะไปแปะกันที่ดอกบัวที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับและนี่นะครับก็คือจุดที่2ที่เราจะมาแปะทองกันนะครับซึ่งเขาก็แพลนกันไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่าแปะกันครบแล้วนะครับเขาก็จะนำดอกบัวนี้ขึ้นไปประดิษฐานอยู่บนพระเศียรของหลวงพ่ออู่ทองข้างบนด้วยนะครับ ครับก็อยากให้ทุกๆคนมาไหว้กันที่นี่เยอะๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามาแปะทองกันได้เยอะเราจะได้เห็นแบบว่าดอกบัวเนี้ยขึ้นไปอยู่บนพระเศียรด้วยนะน่าจะอลังการมากๆเลยนะโอเคตอนนี้เราก็ไหว้หลวงพ่ออู่ทองกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เขาบอกว่าสวยงามมากๆเลยนั่นก็คืออุโมงค์นั่นเองนะครับเขาบอกว่าเหมาะมากๆสำหรับการถ่ายรูปเช็คอินนะแล้วก็ถ่ายรูปลง IG ด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยงามสมคำร่ำลือขนาดไหนไปเลยครับ ครับก่อนที่เราจะไปดูอุโมงค์กันนะครับก็มาแนะนำตรงนี้กันสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะข้างๆนี่นะครับก็จะเป็นการบอกเล่าถึงพุทธประวัติด้วยนะครับแต่ว่าบอกเล่าอยู่บนการแกะสลักหินเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าใช้งานฝีมือใช้ความประณีตใช้ความอุตสาหะมากๆเลยนะเราก็จะเห็นแต่ละแผ่นก็จะมีเรื่องราวของพุทธประวัติแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมองข้างๆนี้นะครับพระพุทธรูปหินแกะสลักองค์นี้บอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากๆนะควรค่าแก่การมาเยี่ยมมากๆเลยนะครับ เย้มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่บอกคุณผู้ชมกันไปนะครับนั่นก็คืออุโมงค์นี่เองนะครับผมบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับเป็นอุโมงค์ที่เจาะแบบว่าลอดภูเขาเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เหตุผลที่ถามเจ้าอาวาสมานะว่าทำไมถึงเจาะอุโมงค์นี้นะครับเขาบอกว่าอีกหนึ่ง activity ที่คนจะมาทำมันก็คือแบบมาเวียนเทียนกันนะครับแล้วก็เวียนเทียนกันลอดอุโมงค์เลยนะครับแล้วก็วันสำคัญทางศาสนาต่างๆนะครับก็จะมีการเข้ามาไหว้พระสวดมนต์กันในนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะพากันไปดูนะว่ามีจุดไหนให้ชมกันบ้างในถ้ำนะครับไปกันเลยครับ มาข้างในเราก็จะมาไหว้พระประจำวันเกิดกันนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปหลากหลายให้เราได้ไหว้กันเลยนะครับรวมถึงก็มีจุดถวายสังฆทานด้วยหรือว่าทำบุญสร้างผ้าป่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับน่ามาถ่ายรูปแล้วก็น่ามาไหว้พระมากๆเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไหว้พระประจำวันเกิดซะหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปไหว้พระข้างในด้วยครับ นอกจาก หลวงพ่ออู่ทองซึ่งเป็นหลวงพ่อแกะสลักจากหินขนาดใหญ่มากๆแล้วนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราพามากันในตอนนี้ก็คือถ้ำนะครับที่มีการขุดเจาะผ่านภูเขาเลยนะครับแล้วก็ข้างในนี้ก็สามารถไหว้พระได้หลากหลายมากๆเลยนะครับหรือว่าใครมีพิธีกรรมทางศาสนาวันสำคัญทางศาสนาก็มาที่นี่ก็ได้นะครับอีกหนึ่งอย่างที่เขานิยมทำก็คือสวดมนต์ข้ามปีนะครับใครที่อยากมาที่นี่ก็มากันได้เลยนะครับตอนนี้คนยังไม่ค่อยเยอะมากด้วยนะถือว่าเราพามาเป็นที่แรกๆเลยนะครับก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับสำหรับที่วัดเขาทำเทียมครับ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
เย้มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับ location ที่ 2 ของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คืออุทยานมังกรสวรรค์นั่นเองนะครับที่นี่นะครับสร้างขึ้นเมื่อปี 2539 นะครับเนื่องในโอกาสที่ประเทศไทยและประเทศจีนนะครับมีความสัมพันธ์ทางการทูตครบ 20 ปีนะครับไฮไลท์ที่นี่หลักๆมีอยู่ 3 อย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนะครับก็เป็นที่ที่คนมาไหว้มาบูชากันนะครับมาขอพรด้วยนะครับอย่างที่ 2 ก็คือหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับซึ่งก็เป็นหมู่บ้านจำลองเมืองลี่เจียงนะครับซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่ของประเทศจีนโบราณเลยนะครับมีอายุมากถึง 800 ปีเลยนะครับและอย่างที่3นะครับก็คือพิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกรที่อยู่ข้างหลังนี้เลยนะครับปกติเขาจะเปิดทุกวันเลยยกเว้นวันจันทร์อังคารนะครับแต่ว่าวันนี้น่าเสียดายเรามากันในวันที่เขาหยุดพอดีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะมาดูพิพิธภัณฑ์นี้นะครับก็จะเล่าถึงประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของ วัฒนธรรมจีนที่มาอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับให้กับคนได้ศึกษากันนะครับแล้วก็อยู่ในรูปแบบของแอนิเมชันอะไรแบบนี้ด้วยนะครับทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้รู้สึกว่าเฮ้ยการเรียนประวัติศาสตร์การศึกษาประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับก็สามารถมาศึกษาประวัติของสุพรรณบุรีแล้วก็วัฒนธรรมจีนของคนสุพรรณบุรีได้เลยครับโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ที่เป็นไฮไลท์2ที่ของเราวันนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าข้างในจะอลังการจะสวยงามแค่ไหนไปชมกันเลยครับ มาถึงไฮไลท์จุดแรกของเรากันแล้วนะครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยก็ว่าได้นะครับใครที่มาที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็จะต้องแวะเข้ามาที่นี่ด้วยนะครับมาไหว้มาขอพรนะครับใครอยากประสบความสำเร็จหรือเรื่องโชคลาภก็เข้ามาไหว้ที่นี่กันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ที่นี่เขาจะมีการบอกเล่าเรื่องราวของความเป็นจีนผ่านการแกะสลักบนหินแบบนูนต่ำด้วยนะครับแล้วก็มี เรื่องราวของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทั้งไทยแล้วก็ทั้งจีนเลยด้วยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ไปซื้อธูปเทียนมาเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ก็ที่นี่เขาจะมี mark บอกเอาไว้นะครับว่า1 2 3 4ไหว้อะไรบ้างเป็นลำดับขั้นไปเลยนะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับเราก็จะไหว้ฟ้าดินกันก่อนนะครับ อันดับที่ 2 ก็จะไหว้เจ้าพ่อนะครับ แล้วก็อันดับที่3นะครับก็เป็นการไหว้เทพประตูซ้ายขวานะครับ แล้วก็อันดับที่ 4 ก็จะเป็นการไหว้มังกรใหญ่เลยนะครับ ก็ตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำการไหว้กันเลยครับ จุดธูปแล้วเราไปเริ่มไหว้กันเลยดีกว่าครับ นี่นะเขาก็จะมี mark บอกเราไว้นี่ตามจุดต่างๆนี่เลข1เลย เทพยดาฟ้าดินนะครับ5ดอก หมายเลข2ตรงนี้นะเราจะมาไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองกันอันนี้ก็คือปัก3ดอกครับ กระถางละ3อย่างละ3ดอกเนาะต่อไปเราไปหมายเลขที่3กันนะครับ หมายเลขที่3ก็คือเป็นเทพประตูซ้ายและก็ขวาด้วยนะครับ อย่างละ1ดอกนะครับนี่ซ้ายและขวานะเทพประตู ที่เหลือนะเราก็จะไปปักให้หมดเลยนะครับเราก็จะมาไหว้มังกรสวรรค์ของเรานะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ไหว้กันทุกจุดแล้วนะครับเดี๋ยวจะไป ปิดทองกันที่องค์จำลองนะครับแล้วก็จะไปไหว้องค์จริงกันข้างในด้วยตามมาเลยครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนะครับก็ใครที่อยากมาบอกเลยว่าง่ายมากเลยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะดูมีขั้นตอนเยอะแยะแต่ว่าเขามีการบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าไหว้อะไรก่อน 1 2 3 4 ไม่ยากเลยนะครับก็สถานที่สวยงามแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับโอเคไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูหมู่บ้านมังกรสวรรค์กันบ้างดีกว่านะครับก็เป็นการจำลองเมืองลี่เจียงที่มีความยาวนานกว่า 800 ปีเลยจะอลังการงานสร้างสวยงามขนาดไหนเราไปดูกันเลยครับ และนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของเรานะครับหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับก็ว่ากันว่าเป็นการจำลองสถาปัตยกรรมจากเมืองลี่เจียงนะเป็นเมืองเก่าแก่โบราณของจีนที่มีอายุกว่า 800 ปีเลยด้วยนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหบรรยากาศดูเป็นแบบว่ามีความเป็นจีนมากๆนะรู้สึกแบบอยากจะใส่กี่เพ้าเดินทำรายการเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็บอกเลยว่าบรรยากาศดีนะมีหอชมวิวแล้วก็ข้างในก็คือตกแต่งเป็นแบบว่าจีนเลยนะก็สำหรับใครที่แวะไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองแล้วนะครับก็มาที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์ได้นะข้างในก็จะมีขายอาหารมีทั้งอาหารแบบร้านนั่งกินจริงจังแบบร้านเล่นๆกินกระจุบกระจิบแล้วก็มีของฝากของชำร่วยอะไรต่างๆเยอะแยะ souvenir นะเสื้อผ้าอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ถือว่าบรรยากาศตอนเย็นๆน่าจะคึกคักกว่านี้คนน่าจะมากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับใครที่แวะมาที่สุพรรณบุรีก็ลองเข้ามาหมู่บ้านมังกรสวรรค์ได้เลยนะตอนนี้ต้นขอตัวไปเดินเล่นดูก่อนแล้วกันว่ามีอะไรให้ทานบ้างนะก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ location ที่3เลย ท่านพ่อ อย่าจับข้าคลุมถุงชนอีกเลย ข้าอยากรักกับคนที่ข้ารัก แล้วเจ้าจะรู้ว่าใครใหญ่ที่สุดในยุทธภพนี้
King Power Click and Collect ช็อปดิวตี้ฟรีออนไลน์รับของได้ที่สนามบิน Powering the future Empowering the people ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราทำกิจกรรมกันมาทั้งวันแล้วนะครับโอ้โหไปไหว้พระเดินเล่นอุทยานเดินเล่นในหมู่บ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกินอาหารอร่อยๆนะครับต้นเองก็รอเวลานี้มาเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับที่ร้านกุ้งเป็นเจเนยนะครับอยู่ข้างหลังนี้เลยบอกว่าเป็นร้านดังขึ้นชื่อของอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะครับก็ได้รับการบอกกันปากต่อปากเลยว่าโอ้โหถ้าอยากกินกุ้งเนี่ยต้องมาที่นี่เลยนะครับเพราะว่าขึ้นชื่อเรื่องกุ้งเลยนะครับแล้วก็มีเมนูหลากหลายรสชาติจัดจ้านนะครับวัตถุดิบสดใหม่ด้วยนะแล้วก็ร้านกุ้งเป็นเจเนยเนี่ยนะครับก็คือตั้งมาจากคุณย่าของคุณเจ้าของร้านนะครับคือเจเนยเนี่ยเป็นชื่อของคุณย่านะครับเขามีประสบการณ์ในการ เลี้ยงกุ้งนะครับทำกุ้งมามากกว่า 40 ปีเลยนะครับหลังจากนั้นเขาก็ได้พัฒนามาเป็นร้านอาหารด้วยนะครับอร่อยแน่นอนแล้วเขาก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่ส่งออกนะครับกุ้งก้ามกรามรายใหญ่ที่สุดของสุพรรณบุรีด้วยนะพูดกันมาขนาดนี้แล้วนะครับต้นเองก็อยากจะชิมแล้วว่าอร่อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเราไปกันเลยครับ โอเค ตอนนี้ต้นก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าร้านใหญ่โตมากๆเลยนะ แต่ว่าเราเลือกมานั่งข้างหลังกัน เพราะว่าเราจะได้เห็นบรรยากาศริมน้ำด้วยนะครับ โอ้โห แบบว่ากินอาหารอร่อยๆ แล้วก็ดูบรรยากาศไปด้วยนะริมน้ำนะครับ ชิลมากๆเลยนะ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าเมนูที่นี่จริงๆไม่ได้มีแต่กุ้งอย่างเดียวนะครับ มีปลาด้วยนะ ทั้งปลาท้องถิ่นแบบปลาม้าปลาคังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าเนื่องจากที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องกุ้ง เพราะฉะนั้นเราก็จะสั่งเมนูกุ้งมาเยอะนิดนึงละกัน คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือหน้าตาของอาหารที่เราสั่งมาในวันนี้โหบอกเลยว่าแต่ละอย่างน่าทานมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันไปเลยนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มกันที่นี่เลยนี่เป็นกุ้งเผานะครับแกงคั่วหอยขมนะครับปลาม้าผัดพริกไทยดำนะครับอันนี้เป็นกุ้งฟูอันนี้เป็นหลนกุ้งด้วยนะครับปลาทับทิมทอดกระเทียมนะครับยำตำลึงกรอบกุ้งทอดเกลือนี่น่ากินมากๆต้มยำปลาคังของเรานะครับรวมถึงเครื่องดื่มของเราด้วยนี่เป็น Blue Hawaii Italian Soda นะครับ แค่เห็นนี่คือน้ำลายไหลแล้วว่าแล้วบอกเลยว่าแบบทุกอย่างน่ากินไปหมดเลยนะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันทีละอย่างเลยนะครับเริ่มที่เครื่องดื่มก่อนละกันเนาะ เครื่องดื่มของเรา Blue Hawaii Italian Soda นะครับ fresh มากเลยโอเคเราจะมาเริ่มลงมือรับประทานอาหารกันเลยนะ กุ้งทอดเกลือของเรานะครับตรงนี้นี่เริ่มเลย ความประทับใจแล้วคือกุ้งสดมากกัดไปปุ๊บมันเด้งเลยมันมีความเด้งเค็มเล็กๆกำลังดีอร่อยมาก ปลาทับทิมทอดกระเทียมนะครับหุย ได้ยินถึงเสียงความกรอบอะ กรอบมากกระเทียมก็อร่อยด้วยนะกินกระเทียมอย่างเดียวก็อร่อยแล้ว โอเคมาที่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ต้นชอบมากเลยนะครับอันนี้ขนาดเป็นกุ้งไซส์กลางนะบอกเลยว่าตัวใหญ่มากแล้วก็สีแบบสีส้มสดแบบน่ากินมากนี่คือแบบเท่าฝ่ามือเลยอะ เราจะมาโชว์ skill การแกะกุ้งโดยที่ไม่ใช้มือนะ หน่อยนี่ นี่ น้ำจิ้มเด็ดมาก กุ้งคือสดมากแล้วก็เด้ง เนื้อแน่นอยากให้ได้กินกันจริงๆเลยอะ สมคำการันตีสุดๆมันราดมันกุ้งทีหนึ่งสำหรับใครที่ชอบกินมันกุ้งนะ โอ้ my god ดีมากสุดๆนิพพานสุดๆต้มยำปลาคังกันบ้างดีกว่านะครับหุยเนื้อปลาแบบว่าสวยงามมาก สดชื่นเวอร์ คล่องคอเวอร์ เนื้อปลาก็คือไม่มีความว่าคาวอะไรใดๆทั้งสิ้นเลิศ โดยรวมต้องบอกเลยว่าทุกอย่างประทับใจมากอร่อยหมดเลย คือชอบหมดเลยนะโดยเฉพาะเมนูกุ้งนี่คือเราเป็นคนชอบกินกุ้งอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องบอกเลยว่ากุ้งที่นี่สดมากๆแล้วก็อร่อยมากส่วนกุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็คือเด็ดมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวขอตัวคุณผู้ชมนะครับขอไป enjoy กับเมนูที่เหลือก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปปิดรายการกันเจอกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมวันนี้โหยพาไปเที่ยวหลากหลายที่มากเลยนะต้องบอกเลยว่าทริปของเราในวันนี้นะครับเที่ยวแบบเพลินใจใกล้ๆแค่สุพรรณบุรีนี่เองนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะขับรถมาชั่วโมงกว่าๆเองนะครับสำหรับที่แรกนะครับวัดเขาทำเทียมแล้วก็พาไปไหว้พระกันนะครับสำหรับสถานที่แรกของเรามี2ไฮไลท์ด้วยกันนะครับอันแรกเลยคือพระพุทธรูปหินแกะสลักขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับหรือว่าเรียกว่าหลวงพ่ออู่ทองนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราก็คืออุโมงค์นะครับบอกเลยว่าสวยงามมากเป็นการเจาะอุโมงค์ผ่านภูเขานะแล้วก็ข้างในบรรยากาศดีร่มเย็นมากๆเลยนะครับแล้วก็สถานที่ต่อมาที่พาไปนะครับก็คืออุทยานมังกรสวรรค์นะครับก็ที่นี่ก็มีไฮไลท์เด็ดนะก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องไปไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองกันด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นไฮไลท์ก็คือเมืองจำลองลี่เจียงนะครับก็ได้เห็นบรรยากาศความเป็นจีนนะวัฒนธรรมที่เขาแบบผสมผสานกันมาของสุพรรณบุรีนะครับทั้งไทยทั้งจีนเลยนะครับรวมถึงที่สุดท้ายเลยนะครับอาหาร กุ้งเป็นเจเนยนะครับบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยสั่งอาหารมากินกันเยอะมากเลยนะอร่อยทุกอย่างเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาสุพรรณบุรีนะลอกทริปของต้นวันนี้ที่พามาได้เลยนะบอกเลยว่าได้ครบทุกรสชาติแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าวันนี้เราหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่บ้างขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วตริง และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดข่าวสารของรายการเรานะครับว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างสแกน QR code ตรงนี้ได้เลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับอยากจะให้คุณผู้ชมติดตามรายการของเราให้ดีเลยนะครับว่าอาทิตย์หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับเที่ยวทั้งทีอยากให้เที่ยวแบบไม่ซ้ำทางนะครับยังไงติดตามกับผมต้นธนสิทธิ์ได้ใหม่อาทิตย์หน้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กาฟ
Amarin Tiwi.